โยนะครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม FIFA ONLINE 4 กันอีกแล้ว นะครับผมโอเคนะครับวันนี้ก็จะมาเล่นกิจกรรมคริสต์มาสนะ ไม่ใช่เดี๋ยวผมเล่นไปแล้วนะครับกิจกรรมคริสต์มาสเล่นไปในไลฟ์สดนะแต่ผมเอาคลิปมาลงคลิปนี้แล้วกันแต่เดี๋ยวเราไปลง rank กันก่อนดีกว่านะครับไป เนี่ยเพิ่งแพ้มาเมื่อกี้เลยนะครับจะเลื่อน rank อยู่แล้วคิดดูดิ จะเลื่อน rank อยู่แล้วอ่ะแล้วมันไปแพ้แบบ โคตรร้อนเลยเมื่อกี้ มา จะเลื่อน rank อยู่แล้วนักเตะผมแบบ ทีมมันมีโอกาสยิง2ครั้งอะใช่ปะ เข้าทั้ง2ครั้งไอ้เหี้ยผมมีโอกาสยิงเป็น 7-8 ครั้งอะโอ้โหไม่เข้าเลย นะครับ ไม่รู้มันทำเชี่ยอะไรไม่รู้บุญมันทำด้วยอะไรนะครับพวกนี้ ไม่ใช่ดีกว่าบุญมันทำด้วยอะไรบุญกูนี่แหละ โซแคมเบล อยากลองอยู่เหมือนกันนะครับ ไม่รู้จะได้ลองหรือเปล่านักเตะ FP ก็จะเต็มอยู่แล้ว นะครับเปลี่ยนเบยารินออกละเอาเซดริกมาแทน นะครับมา ลุยกันต่อ โอ้โห ยังร้อนไม่หายเมื่อกี้ โอเคโอเคก็บ้าละ เอาดิ โยฮันครับด้วยน่าจะเปิดได้มั้งบวกอะไรเอาไม่ใช่อ๋อเน็ตเวทตัวนี้ นี่ไงครับเอ้ยไอ้เหี้ยมัวแต่มองนักเตะมันบวก
ฟอร์มกันเลยครับ
มา ช่างมัน ก็จัดไปนะครับ จัดกิจกรรมนี่แหละเอ้ยล้ำเลยใช่ไหม
ผู้ตัดสินเป่าหยุดเกมก่อนแล้วนะครับเป็นจังหวะล้ำหน้าไปก่อนแล้วครับ
โอ้ แคมเบลไม่รู้ดีกว่ากอสเซลนี่หรือเปล่านะ แต่ปีไอคอนอะนะปีอื่นไม่รู้เหมือนกัน ปีอื่นไม่รู้เหมือนกันโอเคโอ้โหดูเด็ โอเค
ชาก้า
ปี EPS ผมเล่นแล้วแคมเบลไม่ค่อยสุดไม่ค่อยดี นะครับ โหม่งไม่ได้เลย
โอ้โหอ่านเกมของจังหวะเตะได้ถูกจังหวะเวลาเลยครับ
ที่จริงมันควรจะโหม่งได้นะแคมเบลอะ โหม่งไม่ดีแล้วก็แบบช้าด้วย
ขึ้นกันอยู่ครับ
แต่สแตทมันความไวมีนะแคมเบลอะ
ถือว่าแนวรับทำได้เยี่ยมเลยนะครับจังหวะนี้ผ่านเข้าสกัดที่ดีเยี่ยมเลยครับ
ไปโอ้โห วิ่งมาอย่างงี้ ไป ไปฝนตกนิดนึง ไม่นิดหรอกก็ตกอยู่พอสมควร
เปิดลูกนี้มาได้สวยเลยครับ
ก็ตกอยู่พอสมควร จะปั่นก็ไม่เข้า
ได้ครับ
มา
มาเลยครับ
มา
ขึ้นไปครับ
มา
ทีมจะเป็นฝ่ายได้ของบอลต่อ
โอ้โห โอ้โหมา ไป ไปดิโอ้โหโอ้โห
ปัดบอลไปโดนเสาครับ
ดูดิดวงทำด้วยอะไรก็ไม่รู้นะครับ
ลูกเปิดลูกนี้ไม่ทะลุครับไปติด
ดวงทำด้วยอะไรไม่รู้
เดียวเท่านั้นครับทำให้
คือแบบ
ไป
ผมไม่รู้จะทำไงแล้วอ่ะกับดวงผมอ่ะ โอเคไปลุงเบิร์กแก้ตัวไป โอเคโอ้โหส่งไม่ผ่านอีก โอ้โห ซวยจัดๆแล้วกับเกมเนี่ย การ์ดก็ไม่เคยจะเปิดได้ตัวดีๆกับเขานะครับ บางทีการ์ดดีๆนะ ผมเปิดแบบ
สตีเฟน เจอราร์ด
ได้ ตัวไม่เคยถึงหมื่นล้านเลยอะเอาจริง
โอ้ดูครับรับส่งต่อบอลกันไปนี่ฝั่งตรงข้าม
ๆนะครับ ต่ำถูกแพงสุดก็นายประตูตัวนั้นแหละ
ได้แต่งงไปตามๆกันนะครับ
ไอตัวบวก8อะฟอเตอร์อะ
ตอนนี้เกมต้องหยุดแล้วครับ
ดูลูกนี้ ดูโอ้โหละจุดโทษสุดยอดสวย จะด่ามาละเมื่อกี้ดีมันให้จุดโทษเรา นะครับ เมื่อกี้ผมกะจะปาดไปให้เบิร์กแคมป์แล้วนะเมื่อกี้โอ้โห โดนดึงพอดีเสียเหลี่ยมเรา เอาไงดีเนี่ยไม่อยากยิงตรงกลางเลย โอเค ถอยมาสักนิดนึงแล้วกัน ถอยวางเชิงให้มันสักนิดนึงแล้วกัน ออกปะเนี่ย ออกปะเนี่ยโอ้โห
โอ้เป็นการที่เหลือเชื่อเหลือเกินครับ
ไอ้เชี่ยเอ้ย โอ้โห ควรจะได้โอกาสขึ้นนำเลยด้วยซ้ำ ไม่เป็นไร เอาใหม่ โอ้โห กูร้อนมาพอแล้วเมื่อกี้มึงยังมาอะไรกับกูอีกเนี่ย คือมัน โอ้โห ทำไมกูซวยจัดๆเลยวะเนี่ยโอ้โหดูมันดูมัน
พวกเขา เป็นโอกาสเลยครับยิงได้อย่างเฉียบขาดเลยนะครับประตูครับ
นี่มันโอกาสครั้งเดียวนะเนี่ยโอกาสครั้งแรกนะเนี่ย ดูความเหี้ยของมัน โอ้โห ยิงจุดโทษก็เสือกออกอีกไอ้เหี้ยเอ้ย
ลูกนี้เขาทำได้เยี่ยมครับ
หมดคำสีวาวแล้วเนี่ย เก็บไป โอ้โห
ต่อบอลกันอยู่ใกล้ๆนะครับ
โอ้โห ทรง ทรง ทรง
อาบูเมยัง
ยิง โอ้โห ดูดิ
ครับ
คือมันเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ ผมงงไปหมดละ
นะครับยังมีเวลาอย่างน้อยอีก3นาทีนะครับในช่วงทดเวลาที่ยังต้องลุ้นกันต่อครับ
ไป ไป ลุงเบิร์กว่าไง ว่าไง
ทำได้เยี่ยม
โอ้โห อะไรเนี่ย จุดโทษเปล่า แล้วจุดโทษไม่มี ไม่เห็น ไม่เคยเห็นไอ้สัตว์ ลุงเบิร์กว่าไง โอ้โห
ครับยังมีลุ้นอยู่นะครับว่าฝั่งเขาจะ
ดูดิ
จ่ายบอล
ดวงไม่รู้เป็นอะไรนะครับ กับเกมนี้แบบ
ตัดสินเป่าเริ่มเกมในครึ่งสุดท้ายครับ
ไม่รู้อ่ะมันโกรธอะไรผมหรือเปล่า GM ผมไปทำอะไรให้มันหรือเปล่า ไม่รู้ว่าเชี่ยจัดแต่ว่า ไม่ว่าจะเปิดการ์ดหรืออะไร
อาบูเมยัง
โอ้ ถ้าแพ้อีกก็ไม่ต้องคุยกันแล้วอ่ะ โอเค เสือกแตะ เสือกมาแตะ ไปยัง ไปแล้ว แต่ทันเปล่า ทันเปล่าไม่ทัน โอ้โห แม่งเอ้ย มันไม่ใช่หน้าเป้าไง
สตีเฟนเจอราร์ด
เคร โอ้โห แม่งแต่หลุดไปเฉย โอเค สวย แป๊ก ไอสัตว์ แป๊กกับมึง แป๊กกับมึง โอเค ถ้าผมก็มีเหมือนกัน ไป หลุดยัง โอ้โห หลุดแล้วแต่อะไร แต่อะไร ยิงดิ โอ
ช่องลมแล้วเล้ยครับ
เชี่ยจัดๆเลยอ่ะ ทำอะไรก็ไม่เข้า
อัลบาเม่
ไป ไป
แล้วได้ลุ้นประตูครับ
ไป โอ้โห
ไม่เป็นประตูครับ
ตกหนักเลยฝนทีนี้ ผมไม่มีดวงจะยิงแล้วมั้งผมว่า ยิงเออพี่น้อง
ตายครับ
โอ้โห
โลลองกอสเซียลนี่
ให้กูชนะบ้างเฮ้ย
สตีเฟนเจอราร์ด
แต่ละตัวแบบแพ้อะไรก็ไม่รู้อ่ะ ดู ถ้าชี้อะไรเนี่ย โอ้โห
น่าจะได้นะครับลูกนี้
คงจะไม่เข้าหรอกมั้ง
จังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โห
<laughs> ไอ้เหี้ยสุดยอด
เป็นประตูครับ
สุดยอดไปเลย
เอาละครับพวกเขาได้ไปอีกประตูแล้วนะครับมาได้ประตูถึงตรงนี้
โอ้โห จะไม่ให้ร้อนได้ไงเหี้ยดูสภาพมันดิ
โอ้ เลยครับ
อาบูเมยัง
เอ้า โอ้โห
วิ่งไปได้สุดเลยทีเดียวนะครับเซฟได้
เซ็งจัด จบ ไอ้เหี้ยไปดูกิจกรรมดีกว่า ไป มาครับผม ก็มาเติมกิจกรรมสักหน่อยนะ ว่าจะไม่เติมแล้วนะครับ ก็เอาสักนิดนึงนะครับ ต้องการใช้เงินไง ต้องการใช้เงินผมแลกไปเลย สัก10เหรียญพอ สัก10เหรียญก็10,000แล้วอ่ะ มา ผมต้องการใช้เงินนะครับ ตอนนี้อยากได้นักเตะใหม่มาก โอเค เหมือนเกมมันแหลกๆนะ ผมจะเอาใบนี้ไง อันนี้ไม่ค่อยอยากจะลุ้นเท่าไหร่หรอก มา ถ้าอันนี้มันจะได้ตั๋วแบบว่ากดทีเดียว การ์ดมันก็พอๆกันหรือเปล่า ดูก่อน พอๆก็เชียร์กดเซฟบันไปเลยวะโอเคมาตั๋วหนึ่ง นะครับ ก็ยังดี อ๋อ ไม่ใช่ดิ มา 200M โอเค นะครับ ตั๋วหนึ่งเอาอันนี้ไปเลยแล้วกัน หรือมารออันนี้ อันนี้แหละ ขี้เกียจเติมแล้วนะครับ กิจกรรมนี้รอกิจกรรมใหม่ดีกว่า เพราะว่านักเตะมันขายไม่ออกชัวร์ๆนะครับ มา โอเค มาดูได้อะไรมั่ง ได้เท่าไหร่ ได้เงินเท่าไหร่ดีกว่า เงินมีอยู่300นะ 300มา100โอเค ประมาณ 800M 800M แล้วก็การ์ดอีกเล็กๆน้อยๆ มา เปิดใบนี้ก่อนแล้วกัน 4ใบนะครับ ต้องการใช้เงิน M ดูดิ 100ได้กี่บาท โอเค 96 เบอร์7อ่ะ โอ้โห เชฟเชนโก้ ไอ้เชี่ย โอ้โห 700 ล้านเลยเหรอ โอ้โห เกินไป ก็คุ้มแล้วนะเนี่ยเอ้ย ยังไม่คุ้ม 100 บาทยังไม่คุ้มนะครับ 700 ล้านกูบอกคุ้มไอ้เชี่ย 100 บาทต้องขอสัก 4,000 M มาก็พอได้ <laughs> โลภจัด มา โลภจัดจัดใบไหนก่อนดี ใบนี้ละกันใบนี้ไม่น่ามีลุ้นอะไร3 ถึง 5ขอไปทีละใบละกัน เผื่อ BTB ตัวดีๆมันออกมา โอ้โห LH เบอร์4โครเอเชีย ใคร โพลิสิกไอสัตว์ เท่าไหร่22 ล้านบวก5ก็จริงแต่มัน22 ล้านเอง โอ้โหเดินมาเลยพอสโค มาใกล้จะหมดละ100 บาทแม่งไปไวนะครับ ไป102บวก ปีอะไรโอ้โหปีนี้ เบอร์อะไรเนี่ยเบอร์10เหรอโอ้โหเบลเยียมใครเนี่ย อาซาน้องอาซา กูว่าแล้วไอ้เหี้ย100 ล้าน โอ้โห มานะครับใบสุดท้ายละ ดูนี่ต่ำสุดมันคือใคร โอ้โหซานเชสต่ำสุดเลยอะ top 50ราคาเท่าไหร่ โอ้โห600 ล้านอะ มีนายประตูปะเนี่ยนายประตูไม่เอา นายประตูกี่ตัวเนี่ย นายประตูไม่เอาดีกว่า โอ้โหนาบาสมัน106ไงนาบาสน่าจะขายออกอยู่ นะครับคัดสักนิดนึงแล้วกัน โอเคสเตอร์ลิงมา โอเคสเตอร์ลิงกับเนย์มาร์นะครับแพงสุดเป็นโด นะครับต่ำสุดเป็นป็อกบา700 ล้านอ่ะเฮ้ยไม่ใช่ดิโคใช่ปะ อ๋อราคาเท่ากันมานะครับคุ้มไม่คุ้มอยู่ที่ใบนี้ละถ้าโดออกคือจบเลยคุ้มเลยนะครับโดตัวบนๆอ่ะแบ็คแฮมอะไรมานะครับ เอามาหน่อยดิ เอามาหน่อยดิโอ้โหอ้วนๆเบอร์2เชี่ยอะไรโอ้โห ไอ้คาวาอะไรเนี่ยคาวาฮาวกูว่าละ แม่งถูกสุดเลยอ่ะ เช็ดเค โอเคสรุปแล้วกัน นะครับเงินได้มา800 ล้านนะครับ กับนักเตะอีกประมาณ ตีไป 1,500 ได้ถึงไหม ประมาณ 1,200 แล้วกันนะครับประมาณ 2,000 ล้าน100ได้ 2,000 ล้านนะครับ โอเคไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมคลิปนี้ไปละ